ขั้นตอนการขึ้นทะเบียนที่ปรึกษาบนระบบ SME Coach จะแบ่งเป็น 2 กรณี กรณีที่ 1 ขึ้นทะเบียนที่ปรึกษาประเภทบุคคลธรรมดา กรณีที่ 2 ขึ้นทะเบียนที่ปรึกษาประเภทนิติบุคคล สำหรับขั้นตอนการขึ้นทะเบียนโค้ชกรณีบุคคลธรรมดา ให้ทำการคลิกปุ่มโค้ชเข้าสู่ระบบ จากนั้นทำการคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีประชาชน ระบบจะแสดงหน้าลงชื่อเข้าใช้งาน Digital ID กรณีที่เป็นสมาชิกระบบ Digital ID แล้ว ให้ทำการกรอกบัญชีผู้ใช้งาน เลขประจำตัวประชาชน หรืออีเมล และรหัสผ่าน จากนั้นคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ กรณียังไม่ได้เป็นสมาชิกระบบ Digital ID ให้ทำการคลิกปุ่มลงทะเบียน ระบบจะแสดงหน้าข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการพิสูจน์ และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ให้ทำการคลิก checkbox ข้าพเจ้าได้อ่านและยินยอมให้ผูกพันตามเงื่อนไข ภายใต้ข้อตกลงการให้บริการนี้ จากนั้นคลิกปุ่มยินยอม ระบบจะแสดงหน้าพิสูจน์ตัวตน ให้ทำการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน และเลือกรูปแบบการพิสูจน์ตัวตนด้วยรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นคลิกปุ่มยืนยัน ระบบจะแสดงหน้าสำหรับพิสูจน์ตัวตน ให้ทำการกรอกข้อมูล ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด และรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นคลิกปุ่มยืนยัน ระบบจะแสดงหน้าสำหรับกรอกข้อมูลผู้ลงทะเบียน โดยให้ทำการกรอกข้อมูลบัญชีผู้ใช้งาน รหัสผ่าน และยืนยันรหัสผ่าน จากนั้นคลิกปุ่มยืนยัน ระบบจะแสดงหน้าสำหรับยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ ให้ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ จากนั้นคลิกปุ่มขอรหัส OTP เพื่อรับรหัส OTP ทาง SMS โดยระบบจะแสดง pop-up ส่งรหัส OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกปุ่มปิด จากนั้นทำการกรอกรหัส OTP และคลิกปุ่มยืนยัน ระบบจะแสดงหน้าตรวจสอบข้อมูล ให้ทำการคลิกปุ่มยืนยันข้อมูล ระบบจะแสดงหน้าลงทะเบียนเสร็จสิ้น ให้ทำการคลิกปุ่มกลับสู่ระบบต้นทาง ระบบจะแสดงหน้าการยินยอมให้ใช้ข้อมูล ให้ทำการคลิก checkbox ยินยอมให้ใช้ข้อมูลชุดนี้ทุกครั้งเมื่อเข้าใช้งาน จากนั้นคลิกปุ่มยินยอม ระบบจะแสดง pop-up สำหรับยืนยันข้อมูล โดยจะต้องทำการยืนยันอีเมล และเบอร์โทรศัพท์มือถือ ให้ทำการคลิกปุ่มยืนยันข้อมูล ในส่วนของอีเมล ระบบจะแสดงหน้าสำหรับยืนยันอีเมล ให้ทำการกรอกอีเมล จากนั้นคลิกปุ่มขอรหัส OTP เพื่อรับรหัส OTP ทางอีเมล ระบบจะแสดง pop-up ส่งรหัส OTP ไปยังอีเมลของท่านเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกปุ่ม ปิด จากนั้นทำการกรอกรหัส OTP และคลิกปุ่มยืนยัน ระบบจะแสดงหน้ายืนยันอีเมลสำเร็จ ให้ทำการคลิกปุ่มกลับสู่หน้าข้อมูลส่วนบุคคล ระบบจะแสดง pop-up โดยแสดงข้อมูลว่าได้ทำการยืนยันข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกปุ่มกลับสู่ระบบต้นทาง ระบบจะแสดงหน้าสร้างบัญชีโค้ชที่ปรึกษา ให้ทำการอัปโหลดรูปโปรไฟล์ ตรวจสอบความถูกต้องของชื่อ นามสกุล อีเมลสำหรับรับการแจ้งเตือน และเบอร์โทรศัพท์มือถือให้เรียบร้อย จากนั้นคลิกปุ่มถัดไป ระบบจะแสดงหน้าสำหรับกรอกข้อมูลการติดต่อ ให้ทำการกรอกที่อยู่ และเลือกข้อมูลความเชี่ยวชาญ โดยกลุ่มธุรกิจและสาขาความเชี่ยวชาญ สามารถเลือกได้มากสูงสุด 3 กลุ่มธุรกิจ และเลือกได้มากสูงสุด 3 สาขาความเชี่ยวชาญ จากนั้นคลิก checkbox ยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข ระบบจะแสดง pop-up ข้อตกลงและเงื่อนไข ให้ทำการคลิกปุ่มยอมรับเงื่อนไข จากนั้นคลิกปุ่มสร้างบัญชี ระบบจะแสดง pop-up สำหรับใส่รหัสยืนยันตัวตนที่ส่งไปยังอีเมล ให้ทำการกรอกรหัสยืนยันตัวตน จากนั้นระบบจะแสดง pop-up สมัครสมาชิกสำเร็จ ให้ทำการคลิกปุ่มตกลง ระบบจะทำการเข้าสู่ระบบให้โดยอัตโนมัติ จากนั้นโค้ชจะต้องทำแบบทดสอบ เพื่อให้ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกโค้ช โดยให้ทำการคลิกที่ชื่อผู้ใช้งาน หรือไอคอนรูปโปรไฟล์ ที่มุมขวาบน จากนั้นคลิกปุ่มเมนูบัญชีโค้ช จากนั้นคลิกปุ่มทำแบบทดสอบ ระบบจะแสดงหน้าข้อมูลเงื่อนไขการพิจารณาระดับโค้ชที่ปรึกษา จากนั้นให้ทำการคลิกปุ่มขั้นตอนถัดไป ระบบจะแสดงหน้าคุณสมบัติที่ปรึกษา ให้ทำการระบุข้อมูลคุณสมบัติที่ปรึกษาให้ครบถ้วน และทำการอัปโหลดเอกสารประกอบการพิจารณา ดังต่อไปนี้ สำเนาปริญญาบัตร หรือสำเนาแสดงผลการศึกษา ประวัติอย่างย่อ เรซูเม่ หรือ CV หนังสือรับรองขึ้นทะเบียนที่ปรึกษา กรณีถ้ามี จากนั้นทำการคลิกปุ่มถัดไป ระบบจะแสดงหน้าจรรยาบรรณวิชาชีพที่ปรึกษา ให้ทำแบบทดสอบทั้งหมด 5 ข้อ โดยจะต้องตอบให้ถูกต้อง80%หรือตอบถูก 4 ข้อขึ้นไป เมื่อทำแบบทดสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกปุ่มถัดไป ระบบจะแสดง pop-up ผลการทำแบบทดสอบจรรยาบรรณวิชาชีพที่ปรึกษา ให้ทำการคลิกปุ่ม ถัดไป ระบบจะแสดงหน้าความรู้ในเรื่องการทำงาน ให้ทำแบบทดสอบทั้งหมด 30 ข้อ โดยจะต้องตอบให้ถูกต้อง70%หรือตอบถูก 21 ข้อขึ้นไป เมื่อทำแบบทดสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกปุ่ม ส่งข้อมูล ระบบจะแสดง pop-up ผลการทำแบบทดสอบความรู้ในเรื่องการทำงานของที่ปรึกษา ให้ทำการคลิกปุ่มสำเร็จ จากนั้นให้ทำการรอผลการอนุมัติการขึ้นทะเบียนโค้ชจากเจ้าหน้าที่ โดยได้แจ้งผลให้ทราบผ่านทางอีเมล สำหรับขั้นตอนการขึ้นทะเบียนโค้ชกรณีนิติบุคคล ให้ทำการคลิกปุ่มโค้ชเข้าสู่ระบบ จากนั้นทำการคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีนิติบุคคล ระบบจะแสดงหน้าลงชื่อเข้าใช้งาน Digital ID โดยจะแสดง pop-up ข้อตกลงและเงื่อนไขในการใช้บัญชีผู้ใช้งาน และรหัสผ่าน ให้ทำการคลิกปุ่ม ยอมรับ จากนั้นให้ทำการกรอกเลขทะเบียนนิติบุคคล และรหัสผ่าน โดยบัญชีผู้ใช้งานจะเป็นบัญชีเดียวกันกับบัญชีผู้ใช้งานนิติบุคคล ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า จากนั้นทำการคลิกปุ่ม เข้าสู่ระบบ ระบบจะแสดง pop-up สำหรับยืนยันข้อมูล โดยจะต้องทำการยืนยันอีเมล และเบอร์โทรศัพท์มือถือ ให้ทำการคลิกปุ่ม ยืนยันข้อมูล ในส่วนของอีเมล ระบบจะแสดงหน้าสำหรับยืนยันอีเมล ให้ทำการกรอกอีเมล จากนั้นคลิกปุ่ม ขอรหัส OTP เพื่อรับรหัส OTP ทางอีเมล ระบบจะแสดง pop-up ส่งรหัส OTP ไปยังอีเมลของท่านเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกปุ่ม ปิด จากนั้นทำการกรอกรหัส OTP และคลิกปุ่ม ยืนยัน ระบบจะแสดงหน้ายืนยันอีเมลสำเร็จ ให้ทำการคลิกปุ่ม กลับสู่หน้าข้อมูลส่วนบุคคล ระบบจะแสดง pop-up สำหรับยืนยันข้อมูล โดยจะต้องทำการยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ ให้ทำการคลิกปุ่ม ยืนยันข้อมูล ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์มือถือ ระบบจะแสดงหน้าสำหรับยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ ให้ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ จากนั้นคลิกปุ่ม ขอรหัส OTP เพื่อรับรหัส OTP ทาง SMS ระบบจะแสดง pop-up สำหรับส่งรหัส OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกปุ่ม ปิด จากนั้นทำการกรอกรหัส OTP และคลิกปุ่มยืนยัน ระบบจะแสดงหน้ายืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือสำเร็จ ให้ทำการคลิกปุ่มกลับสู่หน้าข้อมูลส่วนบุคคล ระบบจะแสดง pop-up โดยแสดงข้อมูลว่าได้ทำการยืนยันข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกปุ่มกลับสู่ระบบต้นทาง ระบบจะแสดง pop-up การยินยอมไม่ใช้ข้อมูล ให้ทำการคลิก checkbox ยินยอมไม่ใช้ข้อมูลทุกครั้งเมื่อเข้าใช้งาน จากนั้นคลิกปุ่ม ยินยอม ระบบจะแสดงหน้าสร้างบัญชีโค้ชที่ปรึกษา ให้ทำการกรอกชื่อ นามสกุล อัปโหลดรูปโปรไฟล์ จากนั้นตรวจสอบความถูกต้องของอีเมลสำหรับรับการแจ้งเตือน และเบอร์โทรศัพท์มือถือให้เรียบร้อย จากนั้นคลิกปุ่ม ถัดไป ระบบจะแสดงหน้าสำหรับกรอกข้อมูลการติดต่อ ให้ทำการกรอกที่อยู่ และเลือกข้อมูลความเชี่ยวชาญ โดยกลุ่มธุรกิจและสาขาความเชี่ยวชาญ สามารถเลือกได้มากสูงสุด 3 กลุ่มธุรกิจ และเลือกได้มากสูงสุด 3 สาขาความเชี่ยวชาญ จากนั้นคลิก checkbox ยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข ระบบจะแสดง pop-up ข้อตกลงและเงื่อนไข ให้ทำการคลิกปุ่มยอมรับเงื่อนไข จากนั้นคลิกปุ่มสร้างบัญชี ระบบจะแสดง pop-up สำหรับใส่รหัสยืนยันตัวตนที่ส่งไปยังอีเมล ให้ทำการกรอกรหัสยืนยันตัวตน จากนั้นระบบจะแสดง pop-up สมัครสมาชิกสำเร็จ ให้ทำการคลิกปุ่มตกลง ระบบจะทำการเข้าสู่ระบบให้โดยอัตโนมัติ จากนั้นโค้ชจะต้องทำแบบทดสอบ เพื่อให้ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกโค้ช โดยให้ทำการคลิกที่ชื่อผู้ใช้งาน หรือไอคอนรูปโปรไฟล์ ที่มุมขวาบน จากนั้นคลิกปุ่มเมนูบัญชีโค้ช จากนั้นคลิกปุ่มทำแบบทดสอบ ระบบจะแสดงหน้าข้อมูลเงื่อนไขการพิจารณาระดับโค้ชที่ปรึกษา จากนั้นให้ทำการคลิกปุ่มขั้นตอนถัดไป ระบบจะแสดงหน้าคุณสมบัติที่ปรึกษา ให้ทำการระบุข้อมูลคุณสมบัติที่ปรึกษาให้ครบถ้วน และทำการอัปโหลดเอกสารประกอบการพิจารณา ดังต่อไปนี้ สำเนาปริญญาบัตร หรือสำเนาแสดงผลการศึกษา ประวัติอย่างย่อ เรซูเม่ หรือ CV หนังสือรับรองขึ้นทะเบียนที่ปรึกษา กรณีถ้ามี จากนั้นทำการคลิกปุ่มถัดไป ระบบจะแสดงหน้าจรรยาบรรณวิชาชีพที่ปรึกษา ให้ทำแบบทดสอบทั้งหมด 5 ข้อ โดยจะต้องตอบให้ถูกต้อง80%หรือตอบถูก 4 ข้อขึ้นไป เมื่อทำแบบทดสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกปุ่ม ถัดไป ระบบจะแสดง pop-up ผลการทำแบบทดสอบจรรยาบรรณวิชาชีพที่ปรึกษา ให้ทำการคลิกปุ่ม ถัดไป ระบบจะแสดงหน้าความรู้ในเรื่องการทำงาน ให้ทำแบบทดสอบทั้งหมด 30 ข้อ โดยจะต้องตอบให้ถูกต้อง70%หรือตอบถูก 21 ข้อขึ้นไป เมื่อทำแบบทดสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกปุ่ม ส่งข้อมูล ระบบจะแสดง pop-up ผลการทำแบบทดสอบความรู้ในเรื่องการทำงานของที่ปรึกษา ให้ทำการคลิกปุ่มสำเร็จ จากนั้นให้ทำการรอผลการอนุมัติการขึ้นทะเบียนโค้ชจากเจ้าหน้าที่ โดยได้แจ้งผลให้ทราบผ่านทางอีเมล